ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องมีสมาชิกขอมานะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมลงสูตรทางเดินเลขให้หน่อยนะทางเดินเลขนี้40กว่างวดหลุดไปแค่2งวดนะสมาชิกนะครับตามที่ผมรันไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น บินที่3แล้วบินอีก2บินนะผมทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วทำไว้2บิน นะ ก็หมด อันนี้เป็นบินที่3ก็หมดงวดที่ผ่านมานี่ฮะ มันหมดผมขี้เกียจไปเขียนในกระดาษแผ่นใหม่นะ <laughs> ผมก็มาเขียนนี่ต่อไปช่องเล็กๆดีนะสมาชิกนะ ได้0ได้1ได้2เหมือนกันนะ <laughs> งวดที่ 16/7/65 สำหรับสูตรนี้มันจะเดินยาวๆเดินดีข้ามปีนะสมาชิกนะ ผมลงให้แล้วก็ผมก็ใช้จริงด้วยทุกงวด ผมใช้จริงทุกงวดนะสมาชิกนะ ครับ มีงวดนี้ที่หลุดนะครับถึงจะหลุดผมก็ลงยังลงให้สมาชิกนะในช่องเนี้ยช่องแอดทรนักคำนวณนี่แหละผมลงให้ ทุกงวด ก็มันจะสลับกันมาแค่012 012 แล้วก็567นะไม่เขียนเอามันมีวิธีทำด้วยนะสมาชิกนะผมก็แจกไปแล้วใครที่ดูก็คงรู้แล้วแหละว่าศูนย์เป็นมายังไงงวดที่ผ่านมาได้012เนี่ยฮะสมาชิกนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบเด่นเลขเด่น10หน่วยบนอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันแต่สูตรเนี้ย ผมจะจับผมจะเอาไปใช้เป็นคู่ชุดอ่ะคู่ชุด2ตัวบน ฮะ ที่2ตัวบนอ่ะแต่ทีนี้สูตรหลัก จริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรหลัก10บนอ่ะ นะครับผมไปจับกับหลักหน่วยนะหลักสูตรที่มันเป็นคู่ชุด4ชุดบนอะตรงๆอ่ะ นะ ผมก็เลยมีหลักมีสูตรนี้ที่มันเข้าที่เด่น10หน่วยบนเนี่ยมันเข้าผมก็เลยแยกออกมานะครับก็จะเป็นสูตรเก่านะทั้ง2สูตรนะสมาชิกนะส่วนบินนี้เดี๋ยวผมจะมาเขียน ให้มันจบแล้วก็ผมก็จะมาลอกแค่4งวดนะสมาชิกนะลอกแค่สูตรงวดที่ออก196นี่ลงมานะครับเพราะว่าเดี๋ยว สูตรเนี้ยถึงจะถ้ามันหลุดผมก็จะทำต่อให้สมาชิกไปเรื่อยๆนะครับเพราะสูตรนี้ผมใช้จริงอยู่แล้วนะฮะ เวลาสรุปงวดเมื่อกี้นี้ผมก็สรุป ก็เอา012เนี่ยไปเป็นเกณฑ์ด้วยนะฮะสมาชิกนะใครที่ติดตามชุดสรุปก็มีนะ อ้าวก่อนอื่นนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆนะครับมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ก็ทุกๆข้อมูลก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละสมาชิกนะก็ อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะฮะถ้าชอบ นะครับก็นำไปพิจารณาถ้าไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยอย่างเช่นสูตรนี้สูตรตายตัวช่องผมอยู่แล้ววันนี้ผมก็ จับ เป็นตัวจริงเหมือนเดิมผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะฮะ เมื่อกี้ก็เนี่ยก็ถูกที่05นั่นแหละก็มีผมเน้นให้ด้วย05ก็มาจากสูตรนี้แหละ เมื่อที่ผ่านมายังอยู่ที่012ผลออก ครับผลออก405นะครับผลออก405ตามสูตร405ครับอ้าว ก็มาที่เลข0นะฮะ มาที่เลข0คือตัวนี้นะฮะเนี่ย มาที่หลัก10บนนะฮะ หลัก10บนนะ อันนี้ถูกอันนี้ก็ถูก อันนี้สูตรมัน จนไม่มีที่จะเขียนสูตรเลย <laughs> เป็นสมาชิก <laughs> มาเรื่อยๆเลย มันก็ทำตามนี้จริงนะฮะมันหมด เดี๋ยวไปเขียนในกระดาษแผ่นใหม่เหมือนที่ผมที่ได้เกิดมานะสมาชิกนะได้เกิดมา ของคลิปก็จะเดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้เดินต่อจากบินเก่า แบบนี้นะฮะ เดินต่อกันมานะสมาชิกนะแล้วก็เดี๋ยวไปอันนี้ก็งวดที่ผ่านมา นี่งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเขียนไปด้วยเขียนไปก่อนนะฮะ <coughs> ออก405ครับ ก็ งวดที่ผ่านมานี้อ้าวไม่ใช่นี่เอ้ยใช่ <laughs> 16 7/65หลงวันที่ ครับ เอาอันนี้มันเข้าเลยนะ มาได้ทุกหลังนะครับนี่เข้าที่นี่อันนี้เข้ามานี้ เข้าหลัก10สูตรนี้ผมจะเน้นไปที่10หน่วยบนนะครับ นะผมจะเน้นไปที่10หน่วยบนนะสูตรทางเดินเลขเนี่ย นะก็จะเป็นสูตรเก่าๆครับ เอาที่ผ่านมาก็ถูกนะฮะก็0ก็มา ครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันก่อน <coughs> นะครับนี่วิธีทำ นำเลข3ตัวท้ายครั้งที่2เนี่ยมาวางไว้เลข3ตัวท้ายที่ครั้งที่2งวดที่ผ่านมา ก็ได้ก็ผลออก061นั่นแหละฮะสมาชิกนะ061ก็นำหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2นี่มาบวกรวมแต้มกัน5แต้ม1 2 3 4 5นะบวกกันรวมแต้มกัน5แต้มนะครับ ก็ <coughs> งวดนี้1บวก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 1ก็ได้5นะบวก5กัน5ครั้ง ก็จะลงท้าย5บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้6 6บวกเพิ่มไปอีกเนี่ยได้7นะงวดนี้เป็นคิวของนะครับ5 6 7นะครับมา1ตัวแน่นอนการันตีตามสูตรนะครับการันตีตามสูตรนะสมาชิกนะมาแน่นอน5 6 7ถึงคิว5 6 7แล้วนะสมาชิกนะจาก0 1 2เดินมายาวๆนี่ฮะ ที่ผมเคยเกริ่นไว้สูตรนี้ มา5 6 7 0 1 2 5 6 7 0 1 2มันจะสลับกันมาแค่มีแค่นี้จริงๆฮะ5 6 7 0 1 2 5 7 0 1 2ก็มาเข้าตามนี้จริงวันนี้ถึงคิวของ5 6 7นะจาก0 1 2มายาวๆครับงวดนี้ก็ถึงคิว5 6 7 5 6 7มาแน่ๆนะสมาชิกนะผมใช้จริงด้วย ใครที่ชอบก็นำไป วางไว้ก่อนนะในใจก่อนนะสมาชิกนะวางไว้ในใจของท่านก่อนนะฮะ5 6 7นะครับ ตามสูตร ทางเดินเลขนะครับสมาชิกนะก็ฝาก พิจารณาด้วยชุดสรุปผมก็เอาตามเอา3ตัวนี้แหละแต่ผมจะตัด ในเนี่ยตัวหนึ่งจะให้มันเหลือ2ตัว นะครับสมาชิกนะเพราะผมติดดับผมแบบ ดับแบบ ไม่ต้องเกิดสำหรับ ผมทำให้ดูนะดับนะฮะ ดับจริงเดิน100 กว่างวดของผมนะฮะมันดับในนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่สูตรอะอย่ามาถามเลขดับให้ผมลงเลขดับให้ผมไม่มีฮะผมไม่ลงให้นะครับเพราะผมทำให้ดู ไว้ตัด หวยผมแค่นั้นเองถ้าสมาชิกขอมีอีกอย่างหนึ่งผมเคยบอกนะฮะ อันนี้งวดประจำวันที่ 1/8/65 ถ้าจะขอเลขดับผมกับ เลขแต้มนะฮะไม่ต้องขอฮะผมไม่ลงให้นะสมาชิกนะเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ผมลงแต่เด่นอย่างเดียวช่องของผมนะฮะ ลงเด่นอย่างเดียวไม่ว่าจะเด่นบนเด่นล่างเด่น2ตัว3ตัวอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เดี๋ยวผมจะไป นะครับนำไป เดี๋ยว มันจะมีสูตร10หน่วยบนอีกต่ออีกนะฮะนี่คือสูตร10หน่วยบนมันจะชนกันในนี้2ตัวนะสมาชิกนะดูให้ดูดีๆนะสำหรับสูตรนี้ สูตรเก่าเหมือนกันนะ มาดูกันนะเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้ งวดแรกสูตรได้เลข0กับเลข1ผลออก9 1 9 1 9นะก็มาที่เลข1มาที่หลัก10ครับก็ถูกเป็นงวดที่ 1นะ งวด2สูตรได้3กับ4ผลออก6 4 2อ่ะก็มาที่เลข4จริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรหลัก10เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะสมาชิกนะ เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะเอางวดต่อมา เลขเด่น2ตัวมา1ตัวเน้นไปที่10หน่วยบนนะฮะได้1กับ2นะผลออก <coughs> อ่ะ มาทั้ง2ตัวเลย1กับ2นะก็ถูกนะครับงวดที่3ได้8กับ9สูตรผลออก1 9 6อ่ะ วันนี้ก็ยังไม่วงกลมเลยรีบรีบ ฮะ ไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs> อ่ะ ก็ อ่ะมาที่หลัก10อีกนะ เดี๋ยวผม <coughs> ไฮไลท์สีดีกว่า ชอบมาหลัก10นะสมาชิกนะชอบมาหลัก10อันนี้มาทั้งสองหลัก ที่1 2เลยตามสูตร อันนี้ก็มาหลัก10อีก เดินยาวๆเลยหลัก10นะ อ้าว งวดต่อมาฮะสูตร เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ1นะก็ออก8 0 7อ่ะ ก็เลข0นะ ก็มาที่หลัก10บนอีกนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกงวดที่5ถูกเป็นงวดที่5งวดที่6งวดที่6สูตร เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข0กับเลข1อีกครับพอออก4 1 7ครับก็เลข1ก็มา ที่หลัก10อีกนะสมาชิกนะมาที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6ตามสูตร งวดที่ผ่านมาสูตรเลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะได้5กับ6นะงวดนี้ ฮะ เดินมาดีๆนะครับ ก็ เดินมาหลัก10ดีๆก็ลงไป นะครับหลักหน่วย ที่เลข5สมาชิกนะที่เลข5ก็ถูกนะ เพราะมันสูตร10หน่วยบนนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่ นะครับ7นะย้อนให้ดู7งวดนะสมาชิกนะถูกงวดที่7นะครับ <coughs> ตามสูตร ครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเหมือนที่ผมได้บอกเดี๋ยวผมจะมามันไปชนกับสูตรทางเดินเลขด้วยเลข2ตัว นะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนี่ฮะวิธีทำก็ง่ายๆนะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ วิธีทำนะนำหลัก10บน1ครั้งนะมาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่อีกนะฮะบวกตามตำแหน่งเลย5ตำแหน่งนี่แหละบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ0บวก5ก็ได้5ครับ5บวก3ก็ได้8ฮะ8บวก7ก็ได้5ฮะ5บวก1นะครับ5บวก1ก็จะได้เลข6นะ6บวกเพิ่มไป1แต้มก็จะได้เลข7พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเลขชนกัน ที่ตัวไหนนะครับการันตีแล้วฮะ นะครับใครที่ถาม นะครับ เลขเด่นผมมาในช่องนะครับแอดทอน นะครับนักคำนวณผมเด่น2ตัวนี้ ครับเด่น2ตัวนี้เลย นะครับใครที่จะเอาไปเด่นไปวิ่งก็2ตัวนี้จับให้มันมั่นที่10หน่วยบนนะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลย นะครับ <coughs> ช่องแอดทอน นักคำนวณผมให้เด่น6กับ7ฮะวันนี้นะครับมาไม่มาไม่รู้เดี๋ยวชุดสรุป นะฟันธงเลย นะครับ6กับ7นะครับสมาชิกนะเลขเด่นบนมา1ตัว ครับ6วันนี้6กับ7นะฮะเน้นไปที่หลัก10นะครับ เน้นไปที่หลัก10 <coughs> เมื่อประจำวันที่1 8 6 5เป็นสูตรเก่านะครับผมแยกให้มา แยกมา ให้ในบินใหม่นะครับ ที่ผมเคยเกริ่นนะเอาทางเดินเลขมาประกบคู่ชุดกับ เลขเด่น10หน่วยล่างดูเฮ้ย10หน่วยบนดู นะครับมันชนกันที่เลข6กับ7นะฮะ เต็มๆฮะงวดนี้ นะหวังว่าจะพาสมาชิกไป นะครับถึงฝั่งฝันเหมือน3งวดที่ผ่านมา4งวดที่ผ่านมานะชนกันที่6กับ7 6กับ7ชนกันจังๆเลย นะจากนั้น6กับ7จับไว้เลยนะสมาชิกนะที่10หน่วยบนผมเน้นไปที่10หน่วยบนนะครับ สูตรทางเดินเลขนะฮะสมาชิกนะ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่นะครับพอมาก็มารับไปสูตรทางเดินเลขกับเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสมาชิกนะ ยังไงนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะ6กับ7เน้นไปเลยที่10หน่วยบน ชนกัน2สูตร นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จะเป็นสูตรอะไรนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ